สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กุ้งจะ พามาตากผ้าแบบใหม่นะคะ ซึ่งตัวเองก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ พอดีไปอ่านเจอหลายๆคนก็ทำกัน ก็บอกว่ามันดี เคล็ดลับ ออกมาเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยนะคะ วันนี้เลยอยากจะพิสูจน์ ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไง เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
กุ้งขอทดลองตัวเดียวก่อนแล้วกันค่ะ กุ้งจะตากไว้ข้ามคืนเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ค่ะ โห เป็นสะเก็ดน้ำแข็งเลยค่ะ ผ้านี่แข็งทื่อเลยค่ะ แต่พอเข้าไปข้างในเขาก็จะอ่อนตัวเองอะค่ะ เอาตากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วมาลุ้นด้วยกันว่าเมื่อไหร่เขาจะแห้งค่ะ 2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ แห้งเกือบจะสนิทแล้วค่ะ
มันหอมมากค่ะ หอมแบบธรรมชาติมาก